คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้เล่นหรือทำตามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ขอบคุณครับ
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิ้งแตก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 โอะคะเอะอึกอัก
โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยุโรปทุกท่านนะครับผมวันนี้เราพบกับเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะ มา ผมขอที่แบบไหนๆก็มาแบบสาวถ้ำละผมพกทุนเท่าไหร่ครับ1250นะทุกคน วันนี้ผมมาเล่นเบ็ดที่เท่าไหร่ดีผมก็มาทุ่มเทกับสาวถ้ำอีกแล้วนะครับผม กลับมาในค่ายของเราดีกว่านะ PG นะครับผม เกมสาวถ้ำนะ กับสำหรับทุนน้อยนะผมขอเล่นแบบทุนน้อยๆดูนะทุกคน ขอเบ็ดที่5 บาทนะยังไงล่ะ ยังไงจะเข้ากูเบ้าโอ้โห10 40 บาทว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย10 บาทคูณ2ป่ะไอ้เหี้ย9 บาท3 บาท จะพังหรือจะพังหรือจะพังพังหรือเสียว่ะโอ้โห4 บาทว่ะคูณ2ว่ะ ไอ้เหี้ย6 บาท คูณ2ว่ะ75 บาทแล้วว่ะทุกคนโอ้โห81 บาทแล้ว โอ้โห เงียบว่ะ โอ้โหตัวเอมา3 บาทว่ะจ่าย3 บาทเหรอ โอ้โห6 บาทจ่าย3 บาท โอ้โหตัวเค เหลืออีก3หมุนว่ะทุกคน โอ้โหขอลุ้นเองดีกว่าน่าลุ้นกว่าว่ะ โอ้โห9 บาท18 บาท เฮ้ย โอ้โห27 บาทว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยโอ้โหกู15 บาทว่ะ จะพังยับหรือเปล่าวะยับเยินหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหได้500ว่ะไอ้เหี้ย จะพังยับเยินหรือเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห เด็ดแค่โอ้โหทุกคน จะพังเย็บเยินหรือเปล่าวะโอ้โห677เลขสวยด้วยนะครับผม โอ้โห พกทุนมาแค่1,200แล้วทุกคนเนอะจะอะไรมากกำไรแค่500ก็ถือว่าพอแล้วทุกคนเนอะ ใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับเบ็ด5 บาทนะทุกคนเนอะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับสวัสดีครับผม